ใบเหลียงเนี่ยเป็นเหมือนพืชที่หากินยากมากครับผม คือ ทางใต้นี่หายากมากเดินตามตลาด เวลาไปใต้ผมยังเดินไม่เคยเจอเลยครับผม ว่าจะซื้อมาแล้วจะ ลองซื้อที่เขาผัดไข่แล้วก็ไม่เจอซื้อเห็นที่มันเป็นใบแล้วอยากจะลองดูแล้วเอามาถ่ายวิดีโอก็ไม่เห็นครับ ได้กินสักทีครับผม นี่ครับ ไปใต้มาไม่ได้กิน ก็เลยมากินอยู่ที่จันทบุรีครับผมพอดีเขามีคน เรียกว่าไงนะเรียกว่ารับส่งของใช่ปะ รับส่งของรับหิ้วของครับผม พอดีเขาเป็นคนใต้แล้วเขาเหมือนรับออเดอร์ทางใน Facebook ครับผมเลยผมก็เลย สั่งมาครับ เพราะว่าทางใต้ไม่ได้กินเลยนั่นก็คือใบเหลียงผัดไข่ครับผม ไปบนรถไฟก็หาไม่เจอ เห็นว่ามี20 บาทเป็นกล่องข้าวกล่องบนรถไฟก็หาไม่เจอไปตามร้านจริงก็มีแหละแต่พอดีไม่ได้จังหวะเนาะที่ได้ไปทานผมแล้วก็เขาขายแพงด้วยแหละ ขายทิ้งเป็นร้อยครับ นี่ฮะใบเหลียงผัดไข่ครับ แล้วก็ส่วนอันนี้อีกอันนึงก็อันนั้น50 บาทนะใบเหลียงผัดไข่ ส่วนนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูปักใต้เนาะ ขนมจีนน้ำยาปูปักใต้ครับ อันนี้ก็50 บาทเช่นกันบวกแถมผักด้วย แต่ทางที่จันเนี่ยบ้านผมอ่ะบางทีเขาไม่ค่อยชอบแถมผักกันแต่ที่อื่นนะเขาจะแถมผัก ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ น้ำยานี่ให้มาเยอะด้วยครับ ดูแล้วน่าจะอร่อยด้วยเป็นของปักใต้น่าจะเผ็ดๆหน่อยเนาะ แต่นี่แกะมาแล้วนี่ได้เยอะไหมเอ่ยได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ครับผมเพราะว่าใบเหลียงมันค่อนข้างจะแพงนะฮะ
เพราะว่าเป็นของแพงโลละเท่าไหร่นะ
เพราะว่าเป็นของแพงนะ
220
ไม่แน่ใจนะก็น่าจะประมาณ200 กว่าบาทนะครับ แต่ถือว่าได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่ครับ ขนมจีนนี่ก็โอเคครับผมก็น่าจะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมรสกันอีกทีแล้วกันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ50 บาทแล้วก็ใบเหลียงก็50 บาทครับ ไปเถอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนผมรีวิว ของกินยามเที่ยงๆครับผม ที่หากินลำบากมากโดยเฉพาะใบเหลียงผัดไข่ครับ ไปเถอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ มาชิมกันดีกว่าครับผม ขนมจีนน้ำยาปู แบบสูตรปักษ์ใต้ครับผมก็ ถือว่าเผ็ดดีครับผมเผ็ดตามแบบฉบับทางใต้เลยแล้วก็ เนื้อปูนี่ เยอะพอสมควรครับขนมจีนก็ใช้ได้แถมผักอีกด้วย ก็ใบเหลียง ใบเหลียงเนี่ยเป็น เหมือนพืชที่หากินยากมากครับผม คือ ทางใต้นี่หายากมากเดินตามตลาด เวลาไปใต้ผมยังเดินไม่เคยเจอเลยครับผม ว่าจะซื้อมาแล้วจะ ลองซื้อที่เขาผัดไข่แล้วก็ไม่เจอซื้อเห็นที่มันเป็นใบแล้วอยากจะลองดูแล้วเอามาถ่ายวีดีโอก็ไม่เห็นครับ พอดีได้โอกาสที่จันทบุรีพอดี เขาเป็นคนชุมพรแล้ว เขาปัดในลงใน Facebook ก็เลยต้องจัดเลยผมใบเหลียงนุ่มมากครับ มันผมก็ไม่รู้นะมันทำเข้าอะไรดีแต่เห็นเขาว่ามันทำได้ทุกอย่างทั้งแกง ทั้งผัด ทั้งต้มทั้งเลียงเห็นว่าทำได้หมดครับผมแต่เนี้ยจริงๆ signature ของเขามันผัดไข่ไงฮะ แต่ผมต้องเอาแบบดั้งเดิมสูตรตามสูตรเขาดีกว่า ถือว่าอร่อยครับผมลองชิมดูเรียบร้อยแล้ว มันก็น่าจะเข้าดีกินกับข้าวก็น่าจะโอเคครับ ใครไปทางใต้เจอก็ไปลองชิมกันได้หรือว่าใครมีไหนก็ลองชิมกันได้ครับผมราคาอาจจะแตกต่างกันไปเนาะ
แนะนำมาได้นะใครมีร้านไหน
แนะนำมาได้ครับผมมีไอเดีย
จะตามไปกิน
หรือว่ามี เพื่อนๆที่เป็นคนใต้มีอะไรที่เป็นเมนูแปลกๆก็แนะนำ ในรีวิววันนี้ได้แล้วกันเพราะว่า
ใต้โพสต์ใต้คลิปเลย
เดี๋ยวผมจะไปทานเลยแน่นอนทำแปลกๆนะแต่ขอราคาที่มันอย่าแพงมากด้วยนะ แพงมากก็สู้ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นะฮะรีวิวแล้วกันนะผมของกินยามเที่ยงๆของมื้อนี้ของเราเนาะใบเหลียงผัดไข่แล้วก็ ขนมจีนแบบปักษ์ใต้ผมขนมจีนน้ำยาปูแบบปักษ์ใต้พร้อมผักครับที่จันไม่ค่อยแถมผักครับไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ